สวัสดีครับป้องนวัดนะครับ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดูแลตัวเองมาฝากนะครับ ตอนนี้นะครับก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่าหักโหมเกินไปนะครับ ที่สำคัญครับดูแลตัวเองนี่ด้วยวิตามินซีนะฮะนี่บูมิซีนะครับอยากจะบอกว่าจริงๆวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินพื้นฐานของร่างกายของคนเราเลยเพราะว่าอย่างเวลาเรารู้สึกเจ็บคอปวดหัวเริ่มจะเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องมากินยาก็ได้เรากินวิตามินซีเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงผมว่ากินยาเยอะไปมันก็ไม่น่าจะดีมากเนาะดูแลตัวเองดีกว่านะครับอย่างนี้นะฮะของเราบูมิซีเนี่ยฮะดูดซึมภายในร่างกายเนี่ยเก็บไว้ได้ตั้ง6ชั่วโมงกว่าจะดูดซึมหมดนะครับคือสามารถดูแลร่างกายเราไปได้ยาวๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญเพิ่มการดูดซึมให้เรียกว่าเต็ม 100% เลยนะฮะพูดแล้วก็ <coughs> เจ็บคอหน่อยๆกินเลยดีกว่านะฮะ จริงๆอ่ะเคี้ยวได้นะฮะ ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ กินวิตามินซีตอนเด็กๆเลยนะฮะ หรือถ้าใครไม่ถนัดเคี้ยวก็กินกับน้ำได้ครับ นะครับอย่าลืมดูแลตัวเองนะฮะจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับยิ่งช่วงนี้โควิดก็อันตรายนะครับทำให้ตัวเองดูแลตัวเองให้แข็งแรงไว้ดีกว่านี่เลย บูบิซีครับ
วันนี้จะพูดถึงโรคซึมเศร้ามาดูแลโรคซึมเศร้าด้วยวิตามินซีและผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ดูนะคะว่า อาหารเห็นไหมคะอาหารนะคะที่ช่วยนะคะเรื่อง anxiety ก็คือกระวนกระวายนะคะแล้วก็ depression ก็คือโรคซึมเศร้าโรคซึมเศร้าก็คือโรคที่หดหู่นะคะ ปลีกตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์ อยู่ออกจากสังคมแล้วก็บางทีคิดฆ่าตัวตายเหมือนกับตัวเองอยู่โลกนี้ไกลก็ไม่มีคุณค่าไม่มีวัตถุประสงค์อะไรเงี้ยค่ะภูมิคุ้มกันมีการโจมตีเนี่ยมันทำให้มีสมองอักเสบสมองอักเสบก็คือจะทำให้สร้างสารหลั่งสุขเนี่ยได้น้อยมันส่งผลต่อ ภาวะซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ ขอใช้ธรรมชาติดูแลโรคซึมเศร้าร่วมไปกับการรักษา นะเราถ้าเป็นโรคซึมเศร้ายังไงคุณก็ต้องไปหาหมอนะคะเพียงแต่ว่า เรา การที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้อาหารเสริมและโภชนาการเข้ามาดูแลเนี่ยจะทำให้ควบคุมอาการได้ดีและมีโอกาสที่จะลดการใช้ยาและในที่สุดแล้วนะคะมันเป็นการจัดการที่ต้นเหตุนะคะมีโอกาสที่เราอาจจะห่างหายจากยาได้นะคะแต่นะคะวิตามินซีก็มีบทบาทไม่เห็นรูปนะคะมีบทบาทในการที่จะช่วยในเรื่องของซึมเศร้าและวิตามินซีมีวิตามินดีนะคะอยู่ในรูปของนำไปใช้แล้วก็วิตามินดีเนี่ยจะช่วย ให้สร้าง สารซีโรโทนิน ได้ดี ยิ่งขึ้นนะคะ การที่เราจะทำให้นะคะแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะและก็สามารถสร้างซีโรโทนินที่ลำไส้ได้ดีนะไปเสริมให้สมองทำงานได้ดีเนี่ย แนะนำนะคะให้ทาน นมเปรี้ยวโยเกิร์ตเป็นแบคทีเรียเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นอาหารนะคะเป็นอาหารก็เป็นพรีไบโอติกนะกิมจิผักดองนะซึ่งมีแบคทีเรียชนิดดีอยู่และ แบคทีเรียชนิดดีจะต้องเพิ่มจำนวนเพราะบางทีมันไปผ่านกระเพาะเนี่ยกระเพาะมันกลายเป็นว่ามีกรดมันอาจจะทำลายเชื้อแบคทีเรียไปนะคะ มันก็อาจจะเหลือไปที่ลำไส้ใหญ่น้อยเราหลั่งสุกได้ดียังไม่พอนะช่วยสร้างเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีด้วยนะคะและสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ควรทานกล้วยหอมนะคะ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าควรทานกล้วยหอมเพราะ และพยายามไปเจอแสงแดดนะคะเพราะแสงแดดเนี่ยจะช่วยสร้างวิตามินดีนะคะซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างซีโรโทนินได้ดียิ่งขึ้นสังเกตนะคะว่าคนที่มีอาการซึมเศร้า มักจะมีอาการกำเริบนะคะในวันหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงที่แบบครึ้มๆเย็นๆแล้วคิดว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาน่าจะอาการดีเอาพออากาศมันดี เขายิ่งแบบ ดำดิ่งลงไปเลยนะคะอันนี้ก็คือพยายามออกแสงแดดด้วยนะคะ ลดของหวานเพราะว่าการที่สมองอักเสบจะทำให้ มีการสร้าง ซีโรโทนินได้น้อยนะซึ่งจะทำให้กระวนกระวาย นะคะเป็นโรคแบบ panic คือ panic ก็คือเป็นโรคกระวนกระวายแบบเฉียบพลันแบบว่า control ไม่ได้หายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การทาน fish oil หรือว่าน้ำมันปลาเนี่ย ได้ทั้ง DHA นะคะถ้าได้ทั้ง DHA ทำให้การสื่อสารของเซลล์สมองเนี่ยสื่อสารกันได้ดี ก็จะทำให้เซลล์สมองเนี่ยสร้างสารหลั่งสุดได้ดีด้วยและ EPA ลดการอักเสบเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่แนะนำ โดยเฉพาะมีวิตามินซีเนี่ยสำคัญนะคะให้จำรูปนี้ไว้เลยนะคะ จำรูปนี้ไว้เลยว่าตัวไหนมี ส่วนผสมในนี้ก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะมีอาการซึมเศร้าแพนิคแล้วก็กระวนกระวายได้นะคะและเขาจะพูดถึงเห็นไหมคะว่าเขาพูดถึง gut นะคะคำว่า gut นี่คือ ลำไส้นะคะ gut เนี่ยหมายถึงลำไส้นะคะ มันมีการอักเสบการอักเสบก็เพราะว่ามันมีรูรั่วนะคะมีเชื้อโรคเข้าไปแล้วกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันเนี่ย มีโจมตีสิ่งแปลกปลอมแล้วก็ทำงานหนักจนควบคุมไม่ได้ก็ไปโจมตีเนื้อเยื่อเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสเป็น ทีนี้ นะคะการอักเสบ นะเขาจะบอกเลยว่าพบว่าการอักเสบ โรคซึมเศร้าเนี่ย เป็นเพราะว่าไซโตไคน์ก็คือมีการโจมเขาจะเจอไซโตไคน์ก็คือสารที่ภูมิคุ้มกันปล่อยออกมานะคะแล้วมันก็ผ่านเข้าไปใน blood brain barrier ที่คือเยื่อหุ้มสมอง เยื่อปิดกั้นสมองนะคะที่ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปมันจึงไปโจมตีนะคะได้มันก็เกิดจากภูมิคุ้มกันโจมตีนะคะแล้วก็นี่นะคะแบคทีเรียนะคะ นี่เห็นไหมเขาระบุเลยนะแบคทีเรียที่ลำไส้เนี่ยสามารถสร้างซีโรโทนินที่ลำไส้ได้ถึง 90% นะคะ ทำให้สร้างสารกาบาได้สารกาบานี่จะทำให้ผ่อนคลายนะคะ ลดความคิดจะฆ่าตัวตายนะคะลดอาการซึมเศร้าได้ด้วยนะคะแล้วก็สมองเสื่อมและอัลไซเมอร์นะคะ การที่เรามีลำไส้รั่วนี่นะคะ นอกจากจะทำให้ซึมเศร้ากวนกระวายแล้วตอนนี้มาถึงเรื่อง adrenal fatigue คืออ่อนล้า นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะตอนนี้จะเข้ามาถึงอีกเรื่องนึงนะคะการใช้ อาหารเสริมของเราเข้ามาดูแล นะคะโรค อ่อนล้า แบคทีเรียชนิดดีนะคะ สร้างนี่เป็น short chain fatty acid ใช่ไหมคะช่วยทำให้สร้างซีโรโทนินนะคะส่งไปที่สมองได้ดีนะคะลดอาการซึมเศร้านี่จะให้เห็นรูปนะคะ ส่วนก็คือเขาก็จะสร้างสารกาบานะผ่อนคลายสมองนะสร้างอะเซทิลโคลีนก็คือทำให้กล้ามเนื้อหดตัวความจำสร้างสมาธิเสริมสร้างสมาธิแล้วก็เมลาโทนินก็ช่วยในการทำให้นอน เขาบอกว่าการที่จัดการกับความเครียดเนี่ยใครที่คนในเมืองใหญ่เนี่ยมีความเครียดอยู่แล้วนะคะออกไปหงุดหงิดจากรถนะคะออกไปหงุดหงิดจากที่แบบ รถติดนะไม่ใช่ไม่เครียดจากอะไรเลยหงุดหงิดนะคนนี้ก็ทำงานไม่ทันโอ๊ยตายแล้วไปทำงานสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดความเครียดสิ่งที่จะเข้ามาช่วย บูมวิตซีนะคะ วิตามิน B และ VITAMIN C นะคะจะส่งผลช่วยทำให้การทำงานของ ต่อมหมวกไตดีขึ้นเดี๋ยวจะบอกนะต่อมหมวกไตก็คือจัดการกับภูมิคุ้มกันได้เพื่อจัดการกับความเครียดได้ดีนะคะโดสนะคะ 1,500 มิลลิกรัมต่อวันนะสำหรับ VITAMIN C นะคะเดี๋ยวมาดูต่อมหมวกไตอ่อนล้านะอันนี้คืออ่อนล้าเดี๋ยวเกิดอันนี้ดูก่อนว่าเครียดเนี่ยใช้บูมวิตซีเข้าช่วยจัดการนะถ้าใครเครียดนะคะ